เรื่องราวมากมาย ที่เรานำมาเล่าให้ฟัง ที่จะทำให้คุณสุขสันต์ แบ่งปันเรื่องดีๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ซึ่งนำเรื่องราวดีๆมีคุณค่ามาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังเป็นประจำนะคะ ตอนนี้กำลังอ่านประวัติหลวงพ่อปาน พระครูวิหารกิจจานุการแห่งวัดบางนมโค อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ในตอนที่แล้วเรื่องก็มาถึงตรงที่หลวงพ่อสุนท่านก็สอนกรรมฐานหลวงพ่อปานนะคะ แต่ว่าท่านไม่บอกว่าท่านสอนกรรมฐาน ท่านก็บอกว่า หลวงพ่อปานเนี่ยชอบมีฤทธิ์ ท่านก็เลยบอกว่าเป็นคาถาหมอมั่งคาถามีฤทธิ์บ้าง ซึ่งก็เป็นความฉลาดของพระที่ท่านจะสอน ให้กับลูกศิษย์ ถ้าบอกตรงๆว่าสอนกรรมฐาน ลูกศิษย์อาจจะไม่อยากเรียนนะคะ ท่านได้เล่าให้หลวงพ่อปานฟังว่าท่านเสกใบไม้เป็นปลาให้พวกช่างที่กำลังทำโบสถ์เนี่ย เขาได้กินกัน ซึ่งหลวงพ่อปานก็ยังถามว่าเขากินปลาในสระไม่บาปหรือ หลวงพ่อสุนบอกว่าท่านเสกจากใบไม้ แล้วท่านก็ถามหลวงพ่อปานว่าอยากได้ไหมคาถาบทนี้ หลวงพ่อปานก็บอกว่าอยากได้ ท่านก็บอกว่า พ่อจะให้หมดไม่มีอะไรที่จะหวง สิ่งไรที่มีอยู่ก็จะให้หมด เราก็มาฟังเรื่องต่อกันเลยค่ะ ประวัติหลวงพ่อปาน พระครูวิหารกิจจานุการ วัดบางนมโค อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เล่าโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แล้วหลวงพ่อสุนท่านก็บอกว่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ก่อนจะทำอย่างนั้นเราต้องเริ่มต้นวางพื้นฐานกันเสียก่อน หลวงพ่อปานก็ถามว่าวางพื้นฐานอย่างไร วางพื้นฐานด้านกำลังใจสิ เราต้องสร้างกำลังใจกันเสียก่อนถึงจะเป็นหมอได้ เสกใบไม้เป็นปลาก็ได้ ตักน้ำด้วยใจก็ได้ เอ็งเอาไหมล่ะ เอาเทียนหนักบาทมา5 เล่ม ธูป5 ดอก ดอกไม้5 กระทง ข้าวตอก5 กระทง พ่อจะให้เรียน เรียนวิชาหมอกัน นี่ลูกหลานลองคิดดูนะ นี่หลวงพ่อสุนสอนวิชากรรมฐานหลวงพ่อปานนะแต่ว่าหลวงพ่อปานชอบหมอชอบมีฤทธิ์ ท่านเลยไม่บอกว่ากรรมฐานบอกว่าเป็นคาถาหมอคาถามีฤทธิ์ นี่เป็นความฉลาดของพระรุ่นเก่า เรียกว่าท่านปฏิบัติตามแนวพระพุทธเจ้าจริงๆ สมัยพระพุทธเจ้าน่ะท่านไปพบใครเขาชอบอะไรเข้าท่านก็จะสอนวิชานั้นให้เขา แต่ความจริงเป็นกรรมฐานอย่างพวกชฎิลบูชาไฟท่านเห็นเข้าท่านบอกว่าการบูชาไฟน่ะเป็นการดีดีมาก ท่านไม่ตำหนิของเขาว่าเลวนะ ดีแต่นี่ยังเป็นไฟภายนอกควรจะบูชาไฟภายใน แล้วท่านก็ยกกิเลสขึ้นมาเป็นไฟ ราคะคิไฟคือราคะ โทสักคิไฟคือโทสะ โมหะคิไฟคือโมหะ นี่ท่านไม่ได้ไปเที่ยวลบล้างใครเขา คนที่เขามีความคิดอะไรอยู่อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเราก็ไปชมความคิดของเขาว่าดีแล้วเราเอาสิ่งที่ดีกว่าแทรกเข้าไป อย่างนี้ฉันคิดว่ามันดีกว่าไปหักล้างความต้องการเดิมของเขา อย่างที่เขาคิดว่าการยกศาลพระภูมิเป็นของดีนี่แหละ ก็มีเพื่อนฉันหลายคนไปเที่ยวว่าเขาว่าไม่ควรจะไปยกศาลพระภูมิไม่เป็นเรื่องไม่เป็นราว นี่ฉันก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกัน ฉันคิดว่าเจ้าเพื่อนของฉันมันฉลาดมากเกินไป แต่ความจริงถ้ามันจะบอกว่า พระภูมินี่เป็นเทวดาเขาเป็นเทวดาเขาสามารถมีอำนาจเหนือเราเขาควบคุมเราได้เขาลงโทษเราได้ แต่หากว่า เราอยากจะเป็นเทวดาบ้างก็ทำตนอย่างพระภูมิ คือปฏิบัติให้มีหิริและโอตตัปปะ คืออายความชั่วเกรงความชั่วสร้างความดี ต่อไปเขาก็จะเป็นเทวดาอย่างพระภูมิบ้าง เราจะมีโอกาสเข้ามาควบคุมมนุษย์บ้าง อย่างนี้จะดีกว่า นี่ตามแบบฉบับของพระพุทธเจ้านะ การหักล้างไม่เป็นเรื่อง แต่ความจริงใครเขาจะบูชาพระภูมิใครเขาจะบูชาเจ้าฉันไม่ตำหนิเขาฉันว่าเขาทำดี ดีเพราะอะไร ดีเพราะเขายังรู้จักบูชา จิตใจของเขายังรู้จักนอบน้อมรู้จักมีความเคารพ คนประเภทนี้เป็นคนดีแล้วนี่ ถ้าเราจะให้เขาดียิ่งกว่านั้น เราก็เอาความดีอื่นแทรกเข้าไปสิ อย่าไปล้างความดีของเขา ถ้าล้างความดีถ้าเขาเหลือแต่ความไม่ดี ทีนี้เราจะเอาของดีไปให้เขาได้ยังไง นี่เป็นความคิดโง่ๆของพระแก่ๆอย่างฉันนะ ฉันเป็นคนแก่แล้วฉันก็โง่ หลวงพ่อสุนท่านมีความฉลาด เรียกได้ว่าลอกแบบฉบับของพระพุทธเจ้า ไม่หักล้างน้ำใจคนในเมื่อหลวงพ่อปานชอบฤทธิ์ชอบเดชท่านก็สอนกรรมฐานให้ แต่ท่านไม่บอกว่าเป็นกรรมฐานบอกว่าเป็นพื้นฐานของความเป็นหมอเป็นพื้นฐานของความเป็นผู้มีฤทธิ์ เอากับท่านสิ ลองดูทีนี้ พอถึงตอนกลางคืนหลวงพ่อปานเข้าไปหาท่านท่านก็ให้สมาทานพระกรรมฐาน หลวงพ่อปานบอกว่าท่านก็สอนกรรมฐาน40นี่แหละครบถ้วน อันนี้ฉันจะไม่อธิบายนะหนังสือคู่มือพระกรรมฐานมีอยู่แล้วไปดูกันตามนั้นแหละ ฉันเขียนตามแบบฉบับที่ท่านสอนฉันมาเพราะฉันเป็นลูกศิษย์ของท่าน ท่านก็สอนตามแบบฉบับของพระพุทธเจ้าไม่มีผิด ฉันรับรองว่าไม่ผิด ถ้าผิดแล้วก็ย่องไปดูบ้านลูกหลานไม่ได้สิ บ้านเมืองมนุษย์นี่ฉันไม่ดูหรอก บ้านที่มันสวยน้อยนี่ฉันไม่ดูฉันต้องดูบ้านสวยมาก ที่บอกว่าฉันปลื้มใจความประสงค์ของฉันเต็มบริบูรณ์แล้ว เวลานี้ฉันเป็นคนมีห่วงน้อยแล้ว หมายความว่าลูกหลานฉันครบถ้วนบริบูรณ์ เกณฑ์อันใดก็ตามที่ฉันจะต้องทำฉันทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว คือภาระที่จะต้องแบกลูกแบกหลานฉันแบกแล้วทำลูกหลานของฉันให้มีความเลื่อมใสรู้จักเสียสละฉันทำได้แล้ว สถานที่ใดเป็นดินแดนของความสุข อันนั้นฉันทำแล้วแนะนำแล้วชักจูงแล้ว แต่ว่าทำกันแบบลับๆทำแบบปกปิด เมื่อผลปรากฏฉันก็พูดให้ฟัง เพราะว่าหลวงพ่อปานท่านก็อย่างนั้นนี่ ท่านเป็นอาจารย์ฉันน่ะ เวลาพวกฉันทำอะไรท่านไม่บอกหรอก ท่านไม่บอกมันจะดีมันจะชั่วแบบไหน แต่ว่าพอปรากฏผลเข้าจริงๆท่านก็ย่องขึ้นไปดูแล้วท่านก็อธิบายให้ฟัง พวกฉันก็ปลื้มใจ แล้วต่อมาฉันไปได้ฉันไปดูของฉันบ้าง เมื่อท่านบอกแล้วฉันก็ย่องไปดูของฉันบ้าง ก็จริงตามท่านว่า ลูกหลานก็เหมือนกัน ทำความดีกันแล้วนี่ ดีเยอะแล้วนะไม่ใช่ดีน้อย ดีมากแล้วแต่ว่าดียังไม่หมด อย่าเพิ่งเลิกดีเสีย ดีมีเท่าไหร่มีกำลังเท่าไหร่เอามาให้หมด เราต้องเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ ถ้าเราเป็นขั้นคหบดีเกิดบนสวรรค์ สวรรค์นี่ฉันเทียบเท่าคหบดีนะ ถ้าพรหมโลกฉันเทียบเท่าเศรษฐีธรรมดา ถ้าหากว่าถึงพระนิพพาน จัดว่าเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ ตำแหน่งมหาเศรษฐีใหญ่นี่นะต้องเอาให้ได้เพราะที่นั่นมันสบายจริงๆ ไม่ต้องนึกไม่ต้องคิด สิ่งที่เราต้องการปรากฏเองสิ่งไรก็ตามถ้าเป็นความเหมาะสมจะพึงมีจะพึงใช้ จะปรากฏทันทีโดยเราไม่ต้องคิด ชั้นพรหมชั้นสวรรค์ยังต้องคิดยังต้องนึก ว่าสิ่งนั้นจงปรากฏสิ่งนี้จงปรากฏยังต้องใช้กำลังใจหา แต่นิพพานนี่ไม่ต้องหา เราจะนอนตรงนี้เราคิดว่าเราจะนอนเท่านั้นแหละ ที่นอนมันมารองพอดี เราคิดว่าเราจะนั่ง ที่นั่งมันมารองรับพอดี นี่มันเป็นอย่างนี้นะ สบายมาก แค่เทวดาแค่พรหมก็ไม่กล้วยแล้ว ถึงกล้วยก็เป็นกล้วยน้ำว้าสุกไม่ใช่กล้วยน้ำว้าดิบ กินง่ายนึกจะไปไหนก็ไปได้ทันทีไม่ต้องใช้พาหนะ ต้องการปรารถนาอะไรก็สมหวัง นี่สมบัติทั้งหลายเหล่านี้ลูกหลานของฉันทุกคนมีแล้วฉันสบายใจฉันจะตายอย่างนอนตาหลับ อ้าวนี่มาพูดอะไรกันอีกล่ะ นี่ฉันเผลอไปอีกแล้วสิ เอาว่ากันต่อไป ในเมื่อหลวงพ่อปานเข้าไปหาหลวงพ่อสุน ท่านก็สอนพระกรรมฐาน ในขั้นต้นท่านสอนให้ละนิวรณ์5ประการ ดูตามแบบนะลูกนะ ลูกหลานที่รักดูตามแบบ กามฉันทะความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรส และสัมผัสในเพศตรงกันข้ามหรือว่าของตัวเอง แล้วก็พยาบาทการจองล้างจองผลาญการง่วงเหงาหาวนอนมีอารมณ์ฟุ้งซ่านนอกแบบนอกแผนสงสัยในผลของการปฏิบัติความดีสิ่งทั้งหลายนี้ท่านเรียกกันว่านิวรณ์เป็นเครื่องกันความดีสิ่งเหล่านี้ต้องระงับ ต่อไปก็รักษาศีลให้บริสุทธิ์มีพรหมวิหารสี่ นี่แหละหลวงพ่อสุนสอนให้หลวงพ่อปานต้องทำอย่างนี้ เสร็จเรียบร้อยท่านบอกว่า ปานเอ้ยลูกปานเป็นคนดีมีความสามารถ ฟังให้ดีนะฟังให้ดีเพราะคนทุกคนถ้ายังมีกิเลสต้องการการชมวาจาที่ชมเชยเวลาที่หลวงพ่อสุนท่านต้องการให้หลวงพ่อปานได้ดี ท่านชมทุกครั้ง ดูความฉลาดของพระโบราณ เคยมีบุญวาสนาบารมีมาก เอาอย่างนี้นะขั้นแรก กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้า กระทบจมูก กระทบหน้าอก กระทบริมท้อง หายใจออก กระทบท้อง กระทบหน้าอก กระทบฝีปาก ลมกระทบสามฐาน กำหนดให้ได้นะ พร้อมกันนั้นหายใจเข้าให้รู้ กำหนดนึกถึงคำภาวนาว่าพุทธ หายใจออกนึกว่าโธ แล้วก็เพ่งรูปพระสักองค์หนึ่ง พระพุทธรูปองค์ไหนก็ได้ เพ่งรูปพระให้จำได้ นึกถึงรูปพระไปพร้อมกันกับรู้ลมหายใจเข้าออกและภาวนา นี่เป็นการสอนกรรมฐานทีเดียวสามอย่าง คือว่า 1. อานาปานุสติกรรมฐาน รู้กำหนดลมหายใจเข้าออกอันทรงได้ถึงฌานสี่ แล้วคำว่าพุทโธเป็นเครื่องโยงใจเป็นพุทธานุสติกรรมฐานการเพ่งรูปพระเป็นกสิณ ท่านสอนทีเดียวสามอย่าง นักปราชญ์สมัยใหม่อย่าเพิ่งตำหนิท่านนะ ฟังผลของท่านไปก่อน เมื่อท่านสอนอย่างนั้นแล้วหลวงพ่อปานก็มาทำตาม เวลาทำท่านเข้าไปในโบสถ์ เพราะพระในโบสถ์องค์ใหญ่ พระประธานเขาปั้นไว้ใหญ่ ชอบใจเห็นง่ายเห็นชัด ท่านไปนั่งทำในโบสถ์ท่านบอกว่า7 วันเห็นชัด7 วันเท่านั้นแหละ พอวันแรกก็จับพระได้ไรๆพอวันที่สองที่สามมองภาพพระได้ชัดพอวันที่สี่ที่ห้าพระปรากฏชัด พอวันที่เจ็ด พระมีสีแก้วเป็นประกายพรึก จะบังคับให้สูงก็ได้ต่ำก็ได้ใหญ่ก็ได้ตามใจชอบ อันนี้เป็นกสิณสำคัญจริงๆเป็นตัวกสิณ ฝึกอยู่อย่างนั้นต่อไปอีก 5-6 วัน อารมณ์สบายนึกถึงภาพพระเมื่อไหร่ก็เห็นเมื่อนั้น จะเดินไปบิณฑบาตจะเดินไปกลางลานวัดจะกลับมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่นึกถึงภาพพระเมื่อไหร่ก็เห็นเมื่อนั้นบังคับให้อยู่ข้างหน้าก็ได้ให้อยู่ข้างหลังก็ได้ เห็นทางใจคือว่าติดอยู่ในอารมณ์ พอสบายใจถึงวันที่10หลวงพ่อสุนก็เรียกเข้าไปหา เมื่อเข้าไปหาก็ถามว่า ปานเอ้ยพื้นฐานกำลังใจที่พ่อให้ไว้ทำได้หรือยังลูก หลวงพ่อปานก็บอกว่าทำได้แล้วขอรับ หลวงพ่อสุนก็ถามว่า เจ้าเห็นพระ เป็นสีแก้วประกายพรึกแล้วใช่ไหม หลวงพ่อปานตกใจบอกว่า เอ๊นี่มันเรื่องอารมณ์จิตของเราท่านรู้ได้ยังไงก็นึกในใจ พอสงสัยท่านก็ยิ้มบอกว่า ปานไม่ต้องสงสัยสิ่งใดก็ตามที่เจ้าทำได้พ่อต้องรู้เพราะพ่อได้มาก่อนสิ่งที่ได้ก่อนพ่อต้องรู้เจ้าทำทีหลังไม่อย่างนั้นพ่อสอนเจ้าไม่ได้ หลังจากนั้นไปท่านก็บอกว่า ปานนี่ถึงที่สุดแล้วนะ ต่อไปนี้เราจะเปลี่ยนกันใหม่ อันนี้ได้เต็มที่แล้ว ได้เต็มที่แต่ต้องรักษาอารมณ์ไว้นะ อย่าให้สูญไป ของที่ได้ไว้แล้วอย่าให้สูญ ตอนนี้เรามาตั้งต้นกันใหม่ ตอนนี้ลูกปานจะเอาอะไรล่ะลูกจะเรียนอะไรต่อ จะเรียนพื้นฐานกำลังใจน่ะ จะเรียนอะไรต่อ เรื่องเสกยาเสกน้ำมนต์ยังไม่ต้องเรียนเราสร้างกำลังใจกันก่อน หลวงพ่อปานท่านก็เลยบอกว่าท่านคิดอยู่เสมอเรื่องน้ำในตุ่มท่านคิดอยู่เสมอว่าอยากจะตักน้ำด้วยใจ หลวงพ่อสุนก็รู้ใจ ท่านบอกว่า เธออยากได้วิชาตักน้ำด้วยใจใช่ไหม หลวงพ่อปานก็กราบเรียนท่านบอกว่าใช่ขอรับ ท่านบอกว่า ได้ปานพ่อตั้งใจไว้แล้ว มาเรียนวิชาตักน้ำกัน เห็นไหมลูกหลานที่รักท่านฉลาดในการสอนแทนที่จะบอกว่าเป็นกรรมฐานท่านก็มาบอกว่าเป็นวิชาตักน้ำเสียอีก ทีนี้ใครๆก็ไม่ได้ขยันตักน้ำนักนี่ ปะโธ่มันเหนื่อยมันหนัก ถ้าเราเอาใจตักน้ำกันได้แล้วก็ เราก็เลิกวิธีอื่นละใช้เอาใจตักกันดีกว่า ท่านก็บอกว่า ต่อแต่นี้ไป ไม่ยากนะ อารมณ์เดิมที่ลูกทำมาแล้วที่พ่อสอนไปก่อน เราตั้งอารมณ์อย่างไหนเราก็ทำอย่างนั้น แต่ว่าวิธีที่เราจะทำวิชาตักน้ำ ก็เอาน้ำมาขันหนึ่ง วางไว้ตรงหน้า ห่างออกไปสักศอกคืบ ลืมตามองดูน้ำ แล้วก็หลับตานึกถึงภาพน้ำ ภาวนาว่า อาโปกสินัง ว่าเท่านี้นะ แล้วก็ถ้าภาพน้ำมันหายไปแล้วก็ลืมตาดูใหม่ใช้อารมณ์ตามเดิมนะ กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกแต่ไม่ต้องภาวนาว่าพุทโธไม่ต้องนึกถึงภาพพระ นึกถึงภาพน้ำแทนใช้คำภาวนาว่า อาโปกสินังแทนนะ หลวงพ่อปานก็รับคำและบอกว่า เจ้าไปทำในโบสถ์หรือในป่าช้าก็ได้ หลวงพ่อปานก็ไปทำ ลูกหลานที่รัก ขึ้นชื่อว่าอารมณ์ของสมาธิถ้าได้เสียแล้วมันก็เหมือนกันหมด เหมือนกับเราอ่านหนังสือออกแล้วเราจะไปอ่านหนังสือเรื่องอะไรมันก็อ่านได้ มันก็ยากอยู่ตอนแรกเท่านั้น หลวงพ่อปานท่านบอกว่าท่านไปทำอยู่ 2-3 วัน ภาพน้ำปรากฏเป็นสีแก้วประกายพรึก ก็ปรากฏว่าเป็นกสิณเต็มที่ สำหรับวันนี้ก็ของดเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลจงมีแก่ผู้รับฟังสวัสดี ลูกหลานที่รักทั้งหลายวันนี้ลูกหลานคงจะแปลกใจเพราะว่ามีทั้งการบวงสรวงมีทั้งการชุมนุมเทวดาและมีการตั้งนะโมแต่ความจริงเรื่องของการบวงสรวงการชุมนุมเทวดาการตั้งนะโมนี่ของฉันมีเป็นปกติ แต่บางขณะที่ต้องการจะทำอะไรฉันอาจจะตั้งของฉันในใจ เอาจิตน้อมถึงบรรดาเทพเจ้าทั้งหลายและมีพระพรหมทั้งหลายพระพุทธเจ้าและพระอริยสาวกเป็นสำคัญ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาของฉันนะ แล้วลูกหลานทั้งหลายจะมีความแปลกใจ เพราะวันนี้มีการแถมตั้งนะโมให้ได้ยิน เรื่องที่เกิดขึ้นอย่างนี้ก็เพราะว่า เมื่อวานนี้เมื่อฉันบันทึกเสียงเสร็จฉันก็ไปนอนใคร่ครวญตัวเองว่า ก่อนที่ฉันจะพูดเรื่องของหลวงพ่อปานนี่นะฉันก็มักจะเอาอะไรต่ออะไรมาเล่าตอนหน้าเสียก่อนเป็นการเปลืองเวลา มาวันนี้วันที่20ตั้งใจจะไม่มีอารัมภบท หมายความว่าจะไม่มีพาดหน้าเรื่อง แต่มันก็ต้องมี ต้องมีเพราะอะไร เพราะว่าเมื่อคืนวันที่19ฉันนั่งพระกรรมฐาน วันนี้นึกจะซ้อมอารมณ์เดิมคิดว่าจะไม่เหาะละ จะไม่ทำอะไรก็คว้ากสิณกองใดกองหนึ่งเข้ามาใช้ วันนี้สมาธิใช้ไม่ได้เลยจมไม่ลง ไอ้ที่จมไม่ลงไม่ใช่ว่าอารมณ์ของฉันเสีย เป็นอำนาจพระพุทธานุภาพที่ไม่ทรงอนุมัติ เรื่องของพระพุทธานุภาพนี่นะ ไม่มีอะไรจะไปขัดขวางท่านได้ พอทำอยู่ตั้ง 2-3 นาทีก็ปรากฏเสียงบอกว่า ฉันสั่งให้คุณระงับคุณก็จงอย่าลองไม่ต้องซ้อมกรรมฐานกองอื่นถมเถไป30กองทำไมจึงไม่ซ้อมทำไมจึงต้องมาซ้อมกสิณไม่จำเป็นสำหรับคุณ คุณน่ะไม่มีโอกาสที่จะพ้นคนเข้าไปอยู่ในป่าแล้วไปตายคนเดียวได้หรอก มันจะต้องตายอยู่กับคนถ้าหากว่าคุณไปใช้กสิณเข้า ความเบื่อหน่ายของคุณมีอยู่มากแล้วดีไม่ดีคุณก็จะหนีเจ้าหนี้เข้าป่าจะเกิดประโยชน์อะไร ทำไปชำระหนี้เขาไปแล้วเราสร้างความดีชำระหนี้ให้หมดสิ่งใดควรจะเป็นกำไรคือเป็นดอกเบี้ยก็หาให้เจ้าหนี้เขาจะได้เป็นการชดเชยกับที่เราเอาของเขามาใช้ เราใช้เขามาก่อนเอาของเขามาใช้ก่อนเวลานี้เขาจึงใช้เราบ้าง เราก็ปล่อยเขาสิถ้าสิ่งใดที่มันไม่ขัดต่อพระธรรมวินัยเราก็ทำไปถ้าสิ่งใดที่มันขัดต่อพระธรรมวินัยเราจงอย่าทำ ในเมื่อเราไม่ทำใครจะเป็นเจ้าหัวใจของเรา ฟังแล้วก็สะดุ้ง พอฟังแล้วก็เลยต้องขอขมาท่านก็กราบเรียนท่านแต่เพียงบอกว่าที่จะทำน่ะไม่ใช่อะไรคือกสิณเป็นกำลังสมาธิใหญ่สร้างความสุขใจมากอยากจะทรงพละในฝ่ายกสิณไว้เพื่อเป็นการรักษากำลังใจ ท่านก็บอกว่าไม่ได้เมื่อแกทำกสิณเข้าแกก็ทำจบฌานสี่แล้วดีไม่ดีแกก็จะเปิดอีก นี่เมื่อวานนี้ถ้าฉันไม่ท้วงไว้นะดีไม่ดีแกก็ไปเชียงตุงเชียงรายแล้วไปหาเจ้าเพื่อนสองคน นี่ท่านดักคอรู้มา แต่ความจริงถ้าหากว่าทำได้ก็น่ากลัวเหมือนกัน เวลานี้มันไม่ได้ทำเพราะเกรงใจท่าน เอาเรื่องนี้พับไป เมื่อท่านระงับแล้วฉันก็เลยจับอารมณ์วิปัสสนาญาณชำระใจพอสบายเมื่อใจพอสบายแล้วฉันก็ไปพระจุฬามณีเจดีย์สถาน ขณะที่เคลื่อนขึ้นไปปรากฏว่าเห็นหลวงพ่อปานแล้วก็พระหลายท่านสวนลงมาเมื่อท่านสวนลงมาท่านก็เลยบอกว่าเธอจะไปไหนก็ไป พวกที่นั่งพระกรรมฐานนี่ฉันคุมเอง ก็ดีใจยกมือนมัสการท่านแล้วก็ไป แต่พอไปได้ครึ่งทางก็นึกห่วงพวกกรุงเทพขึ้นมาแล้วก็พวกพิจิตรว่าเวลานี้น่ะเขาทำอะไรกันบ้าง เลยแถมาข้างบ้านเจ้ากรมเสริมเห็นในบ้านกำลังวุ่นวายไปหมดคุณอ๋อยเห็นเดินเข้าเดินออกเดินออกเดินเข้า เลยคิดว่านี่เขากำลังมีงานกันหนัก ชาวบ้านเขามีความลำบากมากอาศัยความเป็นอยู่เองก็หนักแล้วเขาก็ต้องมาหนักบำรุงฉันด้วย แล้วฉันก็บอกบุญเขาหาเงินมาบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นการเพิ่มความหนักอีก2 เท่า ในทุกบ้านเขาก็เหมือนกัน ไปดูบ้านคนอื่นก็เห็นว่ามีแต่ความวุ่นวาย แถไปทางสุพรรณไปราชบุรีไปชัยนาทไปพิจิตรก็เหมือนกันไปดูกุฏิพระสุรินทร์เห็นมันว่างๆอยู่หน้ากุฏิเห็นใครมาคุยอยู่ 2-3 คนนึกว่าเอนี่เขายังคุยกัน แต่เอาเถอะมันเป็นภาระที่เขาจะต้องทำแต่ละบุคคล ก็หมดกันไป ฉันย้อนกลับไปย้อนขึ้นไปพระจุฬามณี วันนี้เข้าไปเฝ้า พบพระพุทธกัสสปะ ท่านประจำอยู่ที่นั่นมีพระอรหันต์เต็มไปหมด ฉันยกมือไหว้ตั้งแต่หน้าพระจุฬามณีขึ้นไป พอเข้าไปกราบกราบท่าน ท่านก็ท้วงว่า คุณเมื่อวานนี้คุณบันทึกเสียงบอกถึงความดีของบรรดาลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานทั้งหลายที่เขาทำกันว่าแต่ละคนมีวิมาน นี่คุณน่ะยังพูดไม่ครบถ้วนนะ วันพรุ่งนี้คือวันที่20มกราคมพ.ศ. 2515คุณต้องย้อนพูดใหม่นะ เวลาจะพูดอะไรละพูดให้มันครบสิ ทำอะไรนี่ก็ทำให้มันพอดีพอดีอย่าให้มันขาดตกบกพร่อง คุณไม่ต้องไปเกรงใคร ในเมื่อเราพูดตามความเป็นจริง ก็กราบทูลถามว่า ข้าพระพุทธเจ้าพูดบกพร่องตรงไหนพระพุทธเจ้าข้า ท่านก็บอกว่า อีตอนที่คุณบอกว่าทุกคนเขามีวิมานน่ะแต่คุณไม่ได้บอกนี่ว่าวิมานน่ะมันเป็นวิมานประเภทไหน คุณต้องบอกเขา วิมานบนสวรรค์มันมีอยู่หลายขนาด คือ1วิมานเงิน2วิมานทอง3วิมานแก้ว แก้วอย่างเดียวนะเป็นแก้วแก้วแล้วก็4วิมานแก้ว3ประการ5วิมานแก้ว5ประการแล้วก็6วิมานแก้ว7ประการแล้วก็7วิมานแก้ว9ประการ นี่บุญญาธิการของเทวดาแต่ละคนย่อมไม่เสมอกัน วิมานไม่เท่ากัน มีวิมานเหมือนกันแต่ถ้าว่าความสดสวยของวิมานไม่เหมือนกัน แล้วคุณทำไมไม่บอกเขาล่ะว่าทุกคนน่ะที่เป็นลูกหลานของคุณที่เป็นบริษัทของคุณน่ะเขามีวิมานขนาดไหนประเภทไหน คุณต้องบอกเขาสิ บอกเขาว่า ทุกคนที่เป็นบริษัทของคุณน่ะเขามีวิมานขั้นแก้ว7ประการด้วยกันทุกคนแล้วเป็นอย่างต่ำถึงแม้ว่าใครเขาจะทำบุญมากก็ตามใครเขาจะทำบุญน้อยก็ตามแต่ว่าที่ทำไปด้วยศรัทธาแท้ไม่ใช่จำใจทำนะ คำว่าบริษัทของคุณน่ะหมายความว่าที่เขามีความเลื่อมใสในคุณจริงๆมีความเลื่อมใส ในการที่คุณนำเอาพระธรรมคำสั่งสอนมาบอกเขา แล้วก็แนะนำเขาให้ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วเขามีความเลื่อมใสจริงๆอย่างนี้เราเรียกกันว่าบริษัท แต่หากว่าประเภทที่จำใจทำเขายังไม่เรียกกันว่าบริษัทถือว่าเป็นบุคคลภายนอก แต่ว่าเขาให้มาเขาก็พอได้ชนิดวิมานเงินวิมานทองก็พอมีอยู่ แต่ถ้าบริษัทแท้ๆที่มีความมั่นใจในคุณจริงๆเขามีวิมานแก้ว7ประการหมดแล้ว เป็นวิมานอันดับสองสำหรับวิมานอันดับหนึ่งนั้นมันเป็นวิมานแก้ว9ประการ ตอนนี้ก็มาว่ากันถึงความผ่องใสของวิมานความผ่องใสของวิมานย่อมแตกต่างกันด้วยอำนาจของบุญบารมีคือกำลังของใจ แต่ก็ควรจะบอกเขาว่าวิมานแต่ละวิมานก็มีความสวยสดความน่ารื่นรมทั้งนั้น เขตวิมานแต่ละวิมานบริเวณน่ะกว้างขวางไพศาล มีที่อยู่เป็นสุขสบายมีความเลื่อมสวยสะอาดวิจิตรการตา นี่ก็เรียกว่าความงามของแต่ละวิมานน่ะ พรรณนากันไม่ถูก นี่ความจริงมันเป็นอย่างนั้นนะ ความจริงเป็นอย่างนั้นฉันไปเห็นมาแล้วก็เห็นตามนั้นแต่ฉันไม่ได้บอก นี่ลูกหลานฟังไว้นะที่ใครคิดว่าฉันดีใครเขาเคยคิดว่าฉันเป็นผู้วิเศษสมมุติเอานะว่าเขาคิดอย่างนั้นก็ต้องจำไว้ด้วยว่าฉันเองน่ะฉันไม่ดีอะไรนะแล้วฉันไม่มีอะไรจะวิเศษอีกด้วยไอ้ความดีที่จะปรากฏขึ้นได้นี่เป็นความดีของครูบาอาจารย์มีพระพุทธเจ้าเป็นพระประมุข แล้วก็มีเทวดาหรือพรหมทั้งหลายเขาคอยกระตุ้นเตือนใจอยู่นี่ละ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปคุณผู้ฟังต้องติดตามในคราวหน้านะคะวันนี้ดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีความสุขกายสุขใจนะคะและก็หวังว่าจะได้นำคำสอนที่หลวงพ่อท่านสอนไว้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์สวัสดีค่ะ